เฮ้ย วันนี้ไม่ขอทำข่าวแล้วกัน ออกมาระบายกันหน่อย อยู่ดีๆ ก็มีคนออกมาวิจารณ์ส้มกันใหญ่ บอกว่าทำไมไม่เลือกแดง ทำไมไปจับมือกับน้ำเงิน อยู่เฉยๆ ไม่ต้องเลือกใครไม่ได้เหรอ โหย เหมือนทุกคนอยากให้ส้มเลือกแบบที่ตัวเองชอบ แต่พอส้มเลือกจริงๆ กลับโดนลุม สรุปกูต้องตามใจใครกันแน่วันนี้ เห็นพี่หนูหลิ่งออกมาบอกว่าส้มไม่ควรทิ้งอุดมการณ์ควรเลือกเพื่อไทยสิ พอชัยเกษมเป็นนายกเขาจะยุบสภาทันทีไม่ต้องรอ4 เดือน พี่ครับ เขามาเสนอแบบนี้หลังจากพรรคส้มเขาเลือกแล้ว ถ้าพรรคแดงจริงใจทำไมไม่เสนอตั้งแต่แรก แล้วพี่บอกว่าภูมิใจไทยคนละสปีชีส์กับส้ม เออ ใช่ แต่สปีชีส์เดียวกันมันก็ไม่เคยจริงใจไม่ใช่เหรอ ยุบสภาได้ตั้งนานยังยื้อจนทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ แล้วมาโทษอีส้ม กูหูละงง คือคนมันไม่จริงใจตั้งแต่ต้น แล้วพอไม่สำเร็จค่อยออกมายกมือฟาดส้มกลางสภาว่าผิดกฎหมาย อ้าว ตลกหรือเปล่าเนี่ย คนไม่มีความจริงใจแบบเนี้ย มองตาเปล่าก็เห็น เชื่อเลยว่าถ้าเลือกแดงแล้วเขาจะยุบสภาให้เร็วๆนี้ ยังไม่พอคุณชูวิทย์ก็ออกมาบอก ไปจับมือภูมิใจไทยส้มจบแน่ ที่ผ่านมาแบบนี้การเมืองเก่าไม่เคยทำโว้แล้วการเมืองเก่าที่ทำต่อๆกันมา แหกตาดูหน่อยนะครับ ประเทศมันดีขึ้นหรือเปล่า ที่ส้มมันทำแบบใหม่ เพราะแบบเก่ามันไม่มีอะไรดีไงครับคุณพี่ ประชาชน 14 ล้านเสียงที่เลือกเข้ามาเพราะอะไร ไม่ใช่เพราะเห็นเขาอภิปราย ยืนสู้ยกข้อมูลคอยตรวจสอบเลยครับ ที่ประเทศมันคาราคาซังอยู่ทุกวันนี้ เพราะใครทำก็การเมืองแบบเก่าไม่ใช่เหรอ ลากอำนาจไว้จนป่านนี้ คนอื่นแทะกินเนื้อจนเหลือแต่กระดูกส้มมันก็ยังหิ้วกระดูกขึ้นแขวนคอให้ดูว่านี่แหละมันคือปัญหา แล้วกลับโดนหาว่าไร้ประโยชน์อีก ยังไม่ไหวคุณทอมชัยโสพลก็ออกมาพูดอีกว่าส้มไม่เคยทำประโยชน์เพื่อประชาชน เอ้า คือพรรคนี้มันพรรคที่ทำงานมามากกว่า 2 ปีแล้วนะครับ ทั้งที่ยังไม่ได้บริหารงบ เขาก็ยังลงพื้นที่ เขาอภิปรายเขาหาข้อมูลจนเป๊ะทุกเรื่อง บางสสไม่ได้เรียนตรงสาย ยังพูดจนข้อมูลชัดกว่าเจ้ากระทรวงซะอีก ที่ประเทศมาถึงจุดนี้ได้ แล้วมีความเพี้ยนมาตลอด ไม่ใช่เพราะรัฐธรรมนูญ 60 หรือครับ ใครก็รู้ว่ามันมีปัญหา อีส้มเขาทำเพื่อคืนอำนาจให้ประชาชน และแก้รัฐธรรมนูญ พี่จะบอกว่าเขาไม่ทำประโยชน์เพื่อประชาชนนี่นะ ผมละงง แล้วอย่าบอกนะ ว่าแก้รัฐธรรมนูญไม่เกี่ยวกับปากท้องประชาชน เกี่ยวชัดเจนเลยครับ ถ้าอยากฟังอีก EP หน้าผมจะเล่าให้ฟัง อย่าเอามาเป็นวาทกรรมเลยครับเรื่องนี้ หรือเพราะเขาเลือกไม่ตรงกับใจพี่ เลยว่าเขาแบบนี้กันแน่ ในมุมมองส่วนตัวของผมที่ส้มมันเลือกน้ำเงิน มันไม่ใช่เพราะรักหรือเชื่อสุดหัวใจหรอกครับ แต่เพราะมันคือตัวเลือกที่เหลืออยู่ เลือกแดงก็ไม่จริงใจ ยื้อสุดชีวิตไม่อยากหลุดจากอำนาจ เขายื้อขนาดนี้กล้าพลิกไปพลิกมา ถ้าเลือกเขาคิดหรือว่าเขาจะยุบสภาง่ายๆ ไม่เลือกใครเลยประเทศก็เดดล็อก นายกคนนอก เดี๋ยวอาจโดนทหารสวมชุดเกราะเข้ามาอีก ประชาชนก็จุกที่ผ่านมามันยังแย่ไม่พออีกเหรอแล้วเลือกน้ำเงินล่ะ อย่างน้อยยังเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยทำอะไรแปลกๆ ส้มยังมีอาวุธคือ การอภิปรายไม่ไว้วางใจ ยิงได้หนึ่งดอกใหญ่ๆ นี่แหละเหตุผลไม่ใช่เพราะอยากได้ตำแหน่งอะไรเลย ดังนั้นนะครับ เวลาจะวิจารณ์ก็วิจารณ์ได้ มันเป็นสิทธิของทุกคน แต่อย่าลืมมองเหตุผลเขาด้วยพรรคนี้เขาไม่ได้โง่ เขาคิดเป็นฉากๆ ผมว่าเขาคิดเยอะมากกว่าคนที่วิจารณ์เขาอยู่หน้าจอด้วยซ้ำนี่ผมไม่ได้เข้าข้างแบบหลักลอยนะ ผมมองจากการทำงานที่ผ่านมาของอีส้มมัน แล้วผมถามจริงๆ ถ้าเป็นพวกพี่อยู่ตรงนั้น ตัวเลือกน้อยนิดแบบนี้ พี่จะทำยังไง ไม่เลือกใครเลย ก็ติดเดดล็อกประเทศพัง เลือกแดงก็เสี่ยงโดนหลอกยื้อไปอีก เลือกน้ำเงิน มันเจ็บตัวแต่ยังควบคุมได้ นี่แหละ มันคือทางที่ส้มคิดว่าดีที่สุดแล้วในวันนี้สำหรับเสียงที่ว่าส้มเลือกแบบนี้ เลือกตั้งคราวหน้าคอยดูนะ จะไม่มีใครเลือกอีก ก็ตามนั้นแหละครับ คอยดูวันเลือกตั้งแล้วกัน ว่าส้มมันจะมีเสียงเหลือถึง 14 ล้านเสียงหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆผมว่าห่วงตัวพวกท่านเองเถอะ อย่าว่า 10 ล้านเสียงเลย 7 ล้านก็ให้มันถึงก่อน ถ้าท่านมั่นใจไม่ดิ้นกันขนาดนี้หรอก ยื้อจนตัวเองหมดราคา เฮ้ย จบนะ